ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าฮีโร่ตัวไหนที่ combo ชุดเดียว และทำ damage ได้สูงสุดบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทดสอบให้ดูกันครับ ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com เติมเกมราคาประหยัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยสโลแกน เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม Rov ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์มาที่ แอท golden termgame และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นคุ้มๆจากเพจ Golden เติมเกมกันด้วยนะครับ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ต้องเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ และในการทดสอบครั้งนี้นะครับ เราก็จะให้ฮีโร่ combo แค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับมาดูกันว่าแต่ละตัวจะทำ damage กันไปได้เท่าไหร่ และในฝั่งบอทที่ผมจะทดสอบนะครับ ก็จะให้ออกสร้อยเขียวทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนไอเทมของฮีโร่นะครับ เราก็จะใช้เซตที่ดีที่สุดของตัวนั้นๆเลยครับ ไม่ต้องทักท้วงเรื่องไอเทมกันนะครับ เพราะว่าผมหยิบเซตที่ดีที่สุดมาแล้ว และมาเริ่มกันที่ตัวแรกกับบิเจนแงนเลยครับในการ combo ชุดเดียวของบิเจนก็ทำ damage ไปที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบหก หน่วยครับและก็ต่อมากับซูก้าย่ำกำหม่อมครับ และซูก้าย่ำกำหม่อมก็ทำ damage ไปที่ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า หน่วยครับ และตัวต่อมาก็คือฟลอเรนติโนครับ โอ้โห combo ยังไม่เสร็จเลยครับ แต่ว่าบอทของเราได้ตายไปแล้ว เอาเป็นว่า damage เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน แน่นอน และตัวต่อมาก็คือเวเลสครับ ในการ combo ของเวเลสเราจะใช้เป็น combo ต่อเนื่องนะครับและสำหรับเวเลสทำ damage ไปที่ แปดพันห้าร้อยแปดสิบแปด หน่วยครับ และตัวต่อมาก็คือลิกเตอร์ครับ สำหรับลิกเตอร์ก็ทำ damage ไปถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบห้า หน่วยครับ และเรามาต่อกันที่ไอรีครับ
ข้าเก่งนะ วารีสังหารหมู่มารจงสูญสิ้น
สำหรับไอรีก็ทำ damage ไปถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หน่วยครับ และมาต่อกันที่ยีน่าครับ และยีน่าก็ทำ damage ไปถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feel.
และมาต่อกันที่ น้องชูชีครับ โอ้โห สำหรับน้องชูชีนี่ทำ damage จนตายเลยครับ
Was decided before the fight even started.
เอาเป็น ว่า damage เกินสองหมื่นหนึ่งพัน แน่นอน และมาต่อกันที่ลุงวิโรจน์ก้าวไกล และลุงวิโรธก็ทำ damage ไปที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ หน่วยครับ และมาต่อกันที่สาย mage กันบ้างอย่างนาตาย่าครับ โอ้โห ฉีดจนตายเลยครับ damage เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน อีกแล้ว ตัวต่อมาก็คือเตียวเซียนครับ และสำหรับเตียวเซียนก็ทำ damage จนตายอีกแล้วครับ damage เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วย
น้ำแข็งที่งดงาม
และตัวต่อมากับดีแลกครับ ยังไม่ทันได้กด ulti ฉีดเลยครับ บอทของเราก็ได้ตายไปแล้ว และมาต่อกันที่ลิเลน่าครับ กับการมี passive ของเขา โอ้โห การมี passive ของลิเลน่าคือบอกเลยว่า damage เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน แน่นอน และตัวต่อมาก็คือตูเลนครับ การ combo ชุดเดียวก็ทำให้ตูเลนทำ damage เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน อีกแล้วครับ มาต่อกันที่แม่กาลีกันบ้างครับ บอกเลยครับว่า damage ของกาลีเกิน สองหมื่นหนึ่งพัน ไปอีกตัวแล้ว และมาต่อกันที่ mage ที่เป็น เอส เอส อาร์ ครับกับคิซี่ และคิซี่ก็ทำ damage ไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน่วยครับ และตัวสุดท้ายที่ผมจะมาทดสอบก็คือต้นไม้ของพ่อครับ และต้นไม้ก็ทำ damage ไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า หน่วยครับ ในการทดสอบนี้ผมก็หยิบยกมาแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าหยิบมาทั้งหมดก็คงจะนานเกินไป และทุกคนคิดว่ายังมีฮีโร่ตัวไหนอีกบ้างที่ทำ combo ชุดเดียว และทำ damage ได้สูง ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ